กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกัน EP ที่ 32 แล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่นะคะ ฝากกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะพี่นะสำหรับลูกค้าเก่านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจคลิปด้วยนะพี่นะสำหรับ EP นี้นะคะมีมาให้เลือกทั้งหมด 9 องค์ค่ะพี่สามารถติดต่อได้ที่ 0992107401 สามารถแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะคะ ชี้แจงเรื่องการส่งนะคะพี่ ค่าส่งเก็บบ้านละ 50 บาทนะคะ ตอนนี้ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ หนูให้เครดิตเฉพาะที่เป็นลูกค้าประจำอยู่นะพี่นะที่รับของกันบ่อยๆนะคะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่น้องขอโอนนะคะ พี่ก็เจ็บกับเก็บเงินปลายทางมาพอสมควรนะคะพี่วันนี้นะคะมีมาให้เลือกชมทั้งหมด 9 รูป 9 องค์ค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนนะคะ สามารถแจ้ง EP ได้เลย EP นี้ EP ที่ 32 นะคะ วันนี้มีมาให้เลือกทั้งหมด 9 องค์ 9 รูปค่ะ สวยๆ เก่าๆ เดิมๆ แบบนี้เลยนะพี่นะเป็นพระบ้านๆนะคะ ไปกันที่องค์แรกค่ะพี่องค์แรกรูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อันไหนที่ยังปล่อยไม่ได้น้องก็จะเอามาวนคลิปให้นะพี่นะ นี่เลยรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะเผื่อลูกค้าใหม่หรือพี่ๆที่สนใจนะคะ ถูกใจสามารถมารับ CF ได้เลยนะพี่ลืมแจ้งราคานะคะพี่ เดี๋ยวนะขอโทษที สักครู่นะคะ เปิดอยู่ด้านบนนะคะ เปิดอยู่ที่7 1 ถึง 3 700 บาทนะพี่นะ มีค่าส่งบ้านละ 50 บาทนะคะ1 ถึง 3 นะ700 บาทนะคะ1 ถึง 3 700 บาท ด้านบนหนูเปิดอยู่องค์ละ700นะพี่นะนี่ด้านบนเปิดอยู่700 บาท EP ที่ 31 องค์ที่EP ที่32 องค์ที่ 1 นะคะ หนูเปิดอยู่ที่700 บาทนะพี่ รูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะพี่นะ เนื้อเป็นแบบนี้นะคะ นี่ นิ่ง มือนิ่งๆแล้ว รูปร่างลักษณะเหรียญเป็นแบบนี้ ด้านหลังค่ะ เปิดอยู่ที่700 บาทค่ะพี่องค์นี้นะคะ EP ที่ 32 องค์ที่ 1 ไปกันต่อองค์ที่ 2 ค่ะ เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะ เปิดอยู่ที่700 บาทค่ะพี่700 บาทนะคะ องค์ที่2 EP ที่32นะคะ องค์ที่2 EP ที่32ค่ะ รูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะพี่มีรอยเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่ ให้ดูใกล้ๆ พระของน้องทรงตรงปกทุกองค์ทุกรูปนะพี่นะ ฐานค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้หน่อยนะคะ พระองค์นี้นะคะน้องไม่แน่ใจว่าพระอะไรนะพี่นะ เปิดอยู่ที่700บาทค่ะ องค์ที่2องค์ที่3ค่ะ เปิดอยู่ที่700บาทเช่นกันค่ะพี่ เก่าๆเดิมๆ รูปร่างลักษณะแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นทางของใครหรือตามหาอยู่นะคะพี่ เป็นพระบ้านๆนะคะ เป็นพระของคุณปู่กับคุณตานะคะพี่ ด้านหลังค่ะ ฐาน น้องซูมให้ดูเนื้อใกล้ๆแล้วนะพี่นะสำหรับใครที่รู้สึกว่ามันไม่ชัดสามารถทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรได้ค่ะ 0992107401 นะคะพี่ รูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้นะพี่นะ เปิดอยู่ที่700บาทค่ะ1ถึง3นะพี่เปิดอยู่ที่700บาท ต่อไปองค์ที่4ถึงองค์ที่6เปิดอยู่ที่800บาทนะคะ องค์ที่4ถึงองค์ที่6เปิดอยู่ที่800บาทนะพี่นะ นี่เลย อันนี้เป็นพระปิดตานะคะ รูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะ เปิดอยู่ที่800บาทค่ะ EP ที่32องค์ที่4ค่ะ เปิดอยู่ที่800บาทค่ะพี่800บาทค่ะ องค์ที่4 EP ที่32นะคะ มีพระปิดตาองค์เดียวนะคะพี่ EP นี้ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่ พระปิดตา EP ที่32องค์ที่4นะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ให้ดูเนื้อใกล้ๆอีกหนึ่งรอบค่ะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาได้เลย เดี๋ยวน้องจะถ่ายรูปให้นะพี่นะ ไปกันต่อค่ะ องค์ที่5 EP ที่32นะคะ เปิดอยู่ที่800บาทเช่นกันค่ะพี่ องค์ที่5 EP ที่32นะคะ เป็นเหรียญรูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่เลย ด้านข้างค่ะ เปิดอยู่ที่800บาทค่ะพี่ EP ที่32นะคะ นี่เลย ให้ดูตรงหู ให้ดูด้านหน้า โฟกัสค่ะ นี่นะคะ เปิดอยู่ที่800 บาทค่ะ องค์ที่ 5 EP ที่ 32 นะคะ ไปกันต่อองค์ที่ 6 ค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เปิดอยู่ที่800 บาทเช่นกันค่ะ พี่เป็นพระพิจิตรเป็นพระบ้านเกิดน้องเองนะพี่นะ นี่เลยรูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะ องค์ที่ 6 EP ที่ 32 ค่ะ องค์ที่ 6 EP ที่ 32 นะคะ ด้านหลังค่ะ ถ้าต้องการรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาได้เลย เดี๋ยวน้องจะถ่ายรูปแล้วส่งให้นะคะพี่ ซื้อง่ายขายคล่องทักหาน้องโบบารมีพระเครื่องหรือยกหูโทรหาได้เลยนะพี่นะ ส่งพระตรงปกทุกองค์ค่ะพี่ ด้านบนค่ะ ฐานค่ะ ด้านฐานเป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ มีตา มีคิ้ว มีปากชัดเจนอย่างนี้เลยนะคะพี่ ให้ดู นี่ ไปกันต่อองค์ที่ 7 ค่ะ องค์ที่ 7 ถึงองค์ที่ 9 เปิดอยู่ที่900 บาทนะคะพี่ องค์ที่ 7 ถึงองค์ที่ 9 เปิดอยู่ที่900 บาทนะคะ เป็นเหรียญที่น้องเอามาวนอีกรอบนึงนะพี่นะ น้องเคยลงไปแล้วแต่ว่ายังไม่มีเหมือนช่วงนี้ลูกค้าเงียบๆเผื่อใครสนใจนะคะ น้องก็เลยเอามาวนคลิปให้นะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะพี่นะ ใส่กรอบลงยาแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย เป็นเหรียญแบบนี้ถ้าไม่ถูกใจกรอบสามารถแกะออกได้นะคะ แต่ถ้าใครบูชาไปสามารถยกห้อยคอได้เลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ EP ที่ 32 องค์ที่ 7 เปิดอยู่ที่ 900 บาทค่ะพี่ 900 บาทค่ะ มีค่าส่งบ้านละ 50 บาทนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีปีพศรายละเอียดอยู่ด้านหลังนะคะพี่ น้องซูมให้ดูนิ่งๆเลยนะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะพี่ เป็นกรอบลงยาพร้อมห้อยคอเลยสวยงามมากเลยนะคะพี่ ฐานก็สวย เป็นเหรียญนะคะพี่ ด้านหลังค่ะ เป็นยันแบบนี้นะพี่นะ แล้วก็มีรายละเอียดด้านหลัง เก่าๆเดิมๆ มีกรอบพร้อมห้อยคอเลยนะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่ 8 ค่ะ เปิดอยู่ที่ 900 บาทเช่นกันค่ะพี่ EP ที่ 32 นะคะ EP ที่ 32 นะคะ เปิดอยู่ที่ 800 บาทค่ะพี่ อันนี้หลวงปู่หมุนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ มีสัญลักษณ์อะไรตรงนี้ด้วยนะพี่นะ เนี่ยตรงเนี้ย ถ้าดูอย่างนี้ โอเคจะชัดหน่อย นี่เลยค่ะพี่ สำหรับใครนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เขาเรียกอะไรเนาะอันนี้ไม่แน่ใจ เปิดอยู่ที่900บาทค่ะ EP ที่32องค์ที่8นะคะเป็นหลวงปู่หมุน หลวงพ่อหมุนนะคะเป็นเหรียญเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่9ของ EP นี้ค่ะพี่องค์สุดท้ายนะคะเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ เป็นจอบเล็กนะคะพี่รูปร่างลักษณะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะเผื่อใครสนใจนะคะน้องเปิดอยู่ที่900บาทค่ะพี่900บาทมีค่าส่งบ้านละ50บาทนะคะตอนนี้ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะเพราะว่าน้องเจ็บกับเงินเก็บเงินปลายทางมาพอสมควรแล้วนะคะก็เลยโอเคถ้าพี่มั่นใจเชื่อใจ น้องบอกเลยว่า น้องซื่อสัตย์กับอาชีพตรงนี้นะพี่นะ สามารถทักไลน์มาขอรายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมหรือถ้ากลัวไม่ชัวร์นะคะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปบัตรประชาชนให้เลย นี่เลยค่ะ เปิดอยู่ที่900บาทค่ะพี่องค์นี้ EP ที่32องค์ที่9นะคะเปิดอยู่ที่900บาทค่ะก็สำหรับใครนะคะวันนี้มีมาให้เลือกชมทั้งหมด9องค์และ9รูปค่ะ ราคานะคะตามขั้นบันไดนะคะเริ่มต้นที่7 8 9นะคะพี่3องค์บน700 3องค์กลาง800บาท3องค์ล่างองค์ละ900บาทค่ะมีค่าส่งบ้านละ50บาทเท่านั้นนะพี่นะรับหลายองค์น้องก็คิด50บาทถ้าพี่ๆท่านใดรับหลายองค์นะคะราคาเราคุยกันได้นะพี่นะ อย่าลืมแอดไลน์มาที่ 0992107401 นะคะสามารถทักมาได้เลยชื่อไลน์หนูจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะชื่อสุนิสา PU นะพี่ สุนิสา PU SUNISA นะคะแล้วก็ PU BTT สามารถทักไลน์มาได้เลยนะพี่นะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกออเดอร์ทุกยอดติดตามและยอดกดไลค์ที่เพิ่มขึ้นทุกๆวันนะคะกราบสวัสดีค่ะ